ต้องไปต่อยมวยนะครับกับคุณพี่ไปเขา เช้านี้ก็เติมพลังกันก่อนก็ต้องหาอะไรมากระแทกปากนิดนึงนะครับ กินเพื่อเติมพลังนะครับผม อกไก่ปั่น ผมก็จะกินตลอดนะ ช่วงแบบเพิ่มน้ำหนักหรือออกกำลังกายหนักๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้ เราก็จะไปที่เอ่อ ตะปูสัญชัยมวยไทยยิมนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอขับรถก่อนพี่ไปเป็นไงไปดูโอเค บุย
เมื่อเช้าก็แบบตื่นมาหาอะไรกินแล้วกินกาแฟแล้วก็หลับต่อเอาจริงยังไม่ได้ยืดเลย แต่หวังว่าที่นู่นคงแบบ คงนำยืดตัวก่อน ถ้าถึงแล้ว อ่านิวถึงแล้ว เชิญครับ
โบ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ โอเค ยังไงไปดูกันนะจ๊ะ
What's up?
เร็วๆช้าร้อนเร็ว
What's up?
สวัสดีครับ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเลยอุ้ย อ่ะโอเค เดี๋ยว ไปจัดแจงสถานทงสถานที่วางของวางของแล้วเริ่มเลย นะครับ เออเดี๋ยวนี้ก็รู้ว่าไปอ่อนนุชหรือว่าไปโรงพยาบาลเดี๋ยวก็รู้ <laughs> เคยได้ยินเปล่าตัวใหญ่ล้มดังอ่ะผมก็ปากดีไปงั้นแหละเอา ได้อยู่ โอเคนะถือว่า อากาศยังไม่ ยังไม่ฆ่าเรามาก เหนื่อยแล้วอะ ผมว่าต้องกดไปมาสักคนจริงๆถ้าจะต่อยขนาดนี้ ได้
ชับมา ชับเยี่ยม นิวชับมา ชับเอาเลยชับตั้งคอชับตั้งคอโอ้ได้ยกเลยเนี่ย นาทีขึ้นนาทีพุ่ง ชับชับชับเลยชับเลยชับ โอ้ วุ้ย ตัวดีจัง ไปไปไป อุ้ยโอ้นะจ๊ะ เอาหนึ่งนาที
โห เหนื่อยมากถือว่า burn มาก แต่เมื่อกี้ผมล้มเขาได้นะ ไม่ได้ขิงเขาอะ พูดเฉยๆ เออครูใจดี
พี่อย่าลืมนี่นะ
ครับโอเคขอบคุณครับซื้อโรตีมาฝาก แต่ถามว่ากินลงไหมตอนนี้
ไม่
ไม่ จบเลยนะ ต่อยมวย ไม่ไหวแล้วเป็นกิจกรรมที่ดีนะผมว่า
อืมมัน cardio เยอะมาก
มัน cardio เยอะแล้วก็ burn เยอะใครที่อยากลดน้ำหนักก็ เอ่อมาได้นะที่นี่แล้วก็เล่นมวยเสร็จปุ๊บก็ กินโรตีต่อแต่ถ้าใครอยาก burn สุดๆนู่นเจอกันช่วงไหนครู เมษา
เมษา
เมษาเฮ้อเอาเหอะใครจะมาก็มาผมไม่มาแล้วเมษา
ตอนอ้วกแตกอะ
รอ โอเคครับเจอกันทุกคน See ya.
Peace.